สมบัติเจ้าคุณปู่คุณเลือกเบอร์มาเลยโซนนี้ทองคำความลำเอียงไม่มีเลียเจ้านายทั้งวันงานไม่ทำยุติธรรมตอบคำถามได้จบข่าว คือเรื่องของเซลล์เนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนที่เกี่ยวข้องคือหนึ่งผมใช้คำว่าสมบัติเจ้าคุณปู่กับสองสมบัติที่ไปหาเอาข้างหน้า ซึ่งส่วนใหญ่ปัญหาของเซลล์เนี่ยถ้าเจ้านายเป็นคนที่ลำเอียงนะ อ๋ออันนี้โซนนี้ทองคำฉันจะให้เซลล์ที่ฉันรัก โซนนี้เป็นโซนไม่มีอนาคตฉันก็ให้เซลล์ที่ฉันเกลียดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันเวลาเราเป็นหัวหน้าเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำสิ่งแรกคือสมบัติเจ้าคุณปู่ต้องแบ่งให้เท่าเทียมกัน มีบ้านสิบหลังลูกสิบคนก็ต้องได้คนละหลังไม่ใช่คนนึงได้ห้าหลังคนนึงได้สองหลังอย่างนี้ตีกันตายแล้วเขาจะไม่ร่วมมือกันวิธีการแรกเลยก็คือหนึ่งลูกค้าที่เป็นทองคำทั้งหมดเนี่ยสมัยก่อนที่วิธีการที่พี่ทำนะ ลูกค้าทองคำพี่จะเรียงตั้งแต่ อันดับหนึ่ง สอง สามไปจนถึงอันดับที่แย่สุด แล้วมีเซลล์ห้าคนพี่จะบอกเลยว่า คุณจะเป็นคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วแต่คุณเลือกเบอร์มาเลยแล้วผมจะจิ้มเลยลูกค้าทองคำอันดับหนึ่งเซลล์หนึ่งเอาไปลูกค้าทองคำเบอร์สองเซลล์สองเอาไปลูกค้าทองคำเบอร์สามเซลล์สามเอาไป ลูกค้าทองคำเบอร์สี่เซลล์สี่เอาไปลูกค้าทองคำเบอร์ห้าเซลล์ห้าเอาไปลูกค้าทองคำเบอร์หกเซลล์หนึ่งเอาไป run อย่างเงี้ยเป็นคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้ค่าเฉลี่ยที่มันไม่หนีกันมากอ่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะมันจะต่างกันไม่เกินห้าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจบปัญหาแรกก็คือความลำเอียงไม่มี หลังจากนั้น ไปวัดว่าลูกค้าใหม่ที่เขาหามาเพิ่มเนี่ย คืออะไรนั่นจะเป็นตัววัดแล้วว่าคนไหนมี performance ดีกว่ากันเพราะ เจ้าสมบัติคุณปู่ได้เท่ากัน ไปสร้างกิจการเพิ่มเติมตัวใครตัวมันวัดผลงานกันตรงนั้นนี่คือวิธีการบริหารที่ทำให้ไม่เกิดความขัดแย้งความขัดแย้งมันมาจากพื้นฐานของความไม่ยุติธรรม เหมือนที่ผมบอกไงว่า คนที่เราไม่ชอบที่สุดกับคนที่เราชอบที่สุดมาหาเราต้องได้คุณภาพงานเท่ากัน หรือคนที่เราชอบที่สุดกับคนที่เราเกลียดที่สุดทำผิดข้อเดียวกันต้องโดนประหารชีวิตเท่ากันไม่มีคำว่าชอบมากลงโทษน้อยคือไม่ต้องสนใจชื่อคนไม่ต้องสนใจตัวบุคคลถึงบอกว่าเวลาให้คุณเนี่ยให้โทษเนี่ยอย่าจำชื่อคนอย่าจำหน้าคนจงลืมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมองแค่ว่านายกกับนายขอทำข้อดีข้อนี้ต้องได้รางวัลแบบนี้ทำดีข้อนี้ต้องได้รางวัลแบบนี้นายกและนายขอทำผิดอย่างนี้ต้องโทษแบบนี้ ถ้าเรายืนอยู่จุดนี้เมื่อไหร่มันจะเป็น professional แล้วความน่าเชื่อถือจะมาแล้วพนักงานเนี่ยก็จะตั้งใจทำงานเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่บน professional อยู่บนคณิตศาสตร์อยู่บนหลักการการบริหารมีแค่นี้จริงๆครับ ยุติธรรมตอบคำถามได้จบข่าว มีคำถามมีข้อสงสัยสามารถติดต่อพี่วิสารได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ